มีผู้ถามมาว่าฝึกสมาธิแล้วก็ดื่มกาแฟไป แต่ปรากฏว่ามันตื่นตัวดีมาก เอาชนะนิวรณ์ได้ดี นะมันตื่นตัวดีปฏิบัติได้ทน แต่ทำอย่างนี้บ่อยๆมันไม่ดี เห็นว่าเล่ามาอย่างนั้นนะนะ ก็ ถ้าเป็น <laughs> พวกนัก ปฏิบัติที่ว่าไม่ได้ทรงอารมณ์อ่ะคล้ายๆเดี๋ยวปฏิบัติบ้างเดี๋ยวก็ไปทำงานทางโลกบ้างรับเรื่องภายนอกบ้างเดี๋ยวก็กลับมานั่งสมาธิสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย และบางทีก็อุโบสถศีลวันแปดค่ำสิบห้าค่ำก็อยากจะนะคล้ายๆปฏิบัติให้ดึกหรือไม่ปฏิบัติตลอดคืนก็เลยถือโอกาส ดื่มกาแฟ กาแฟนี่มันช่วยกระตุ้นกันจริงจุ้นทำให้ใจเต้นใจสั่น ถ้าเราเห็นนะมันดีเราก็อาศัยตรงนี้ดูใจเต้นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าการเจริญสมถะนะอาจจะดีนะอาจจะช่วยกด นะทำให้เราตื่นนะเราฝึกสติดีแต่ว่าเจริญวิปัสสนาแล้วต้องอาศัยความแห้ง นะ แม้กระทั่งน้ำนี่ก็ไม่ไม่ควรดื่มเวลาอารมณ์มันต่อเนื่องอารมณ์มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับต่อเนื่องเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายมันจะร้อนสูงขึ้นมา แต่ไม่ใช่เป็นโควิดนะคือมันจะอุ่นขึ้นมาแล้วก็พวกพวกรักษาอารมณ์ปฏิบัติเป็นเป็นพวกพระชีส่วนมากเนี่ยปฏิบัติแนววิปัสสนาจะไม่อาบน้ำจะเช็ดเช็ดตัวเอา ในระหว่างรักษาอารมณ์เพื่อรักษาอุณหภูมิในร่างกายสภาวะมันจะได้เกิดต่อเนื่อง ถ้าเราไปอาบน้ำปุ๊บเนี่ยร่างกายเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเย็นมาเลยพอเย็นปุ๊บแล้วก็เวลาไปปฏิบัติใหม่เนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งค่อนชั่วโมงอ่ะ กว่าจะกลับเข้าที่อ่ะ เพราะฉะนั้นการรักษาอารมณ์ต่อเนื่องเนี่ยมันก็ทำให้ย่นไปได้เยอะเลย เหมือนกับสีไม้ขีดไฟเนี่ย สีเอาเป็นเอาตายวันเดียวมันติดไปเลยดีกับสีสีสิบปีสีละหยุดสีละหยุดสีละหยุดสิบปีก็ยังไม่ติดสักที มันเป็นเทคนิคของนักปฏิบัติ นะถ้าเราจะกินกาแฟช่วย นะมันก็กระตุ้นอาจจะทำให้เราตื่นดีทำให้เราถ้าเราจะฝึกสตินะสมาธิ แต่ว่าวิปัสสนาเราไม่แนะนำนะก็ท้องว่างมันดีแม้กระทั่งน้ำก็ไม่จำเป็นอย่าดื่ม ถ้าคอแห้งจริงๆแล้วก็จิบเอาหน่อย อารมณ์วิปัสสนานี่คอแห้ง หายใจแคกแคกแคก นะเหมือนคนเป็นไข้ไม่สบายไม่เหมือนสมถะสมถะนี่สุขสบาย นะแต่วิปัสสนาเป็นตัวเผาผลาญกิเลสบาปกรรม พอมันตัดอุปทานได้แล้วมันก็มีเป็นเป็นสุขอีกชนิดหนึ่งสิทธิ์สุขที่ไม่ต้องมาอาศัยพวกนี้ เพราะนั้นอาการที่เราจะทำอะไรเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตนพึ่งธรรม ถ้าเราไปให้อาศัยตัวช่วยคือกาแฟช่วยเนี่ยก็ถือว่าถ้าไม่มีกาแฟแล้วตอนนี้เราก็ยุ่งแล้ว นะถ้าจะให้ดีแล้วเราฝึกไม่กินกาแฟดีที่สุด นะก็ ถ้ารักษาอารมณ์ได้ต่อเนื่องแล้วมันก็สบาย อย่างข้าพเจ้าเองเนี่ยเหมือนกันทุกวันเนี่ยฉันน้ำปานะตอนเย็นเนี่ยแล้วก็กลับไป พอกลับไปกุฏไปปฏิบัติเนี่ยโอ้ใช้เวลานานกว่าจะเข้าที่อ่ะ เดี๋ยวก็ปัสสาวะบ้างอะไร <laughs> จะมีอะไรบ้าง ไม่เหมือนกับเราถ้าเราไม่ดื่มอะไรแต่มีอะไร แห้งๆเนี่ยทำอารมณ์ให้ต่อเนื่องเนี่ยกลางวันผ่านเย็นเนี่ยเข้าที่เนี่ยปุ๊บเดียวเข้าสมาธิได้ทันทีเลย การรักษาอารมณ์เป็นการรักษาอารมณ์แต่ถ้าเราเติมนะเติมเรื่องเข้าทางลิ้น นะกายมันก็น้ำย่อยมันก็ทำงานนะ แต่ถ้าเราดื่มกาแฟแล้วเนี่ยทำให้ใจเราสั่นใจเต้นก็อาศัยตรงนั้นเป็นประโยชน์ก็ดีเหมือนกัน นะดูใจเต้นไปเลยเผื่อมันก็จะได้อาศัยตรงนี้จุดชนวน พอมันเข้าสู่อารมณ์ละเอียดได้ผ่านแน่นเครียดโลกได้แล้วเข้าสู่อารมณ์ละเอียดต่อไปนี่กาแฟไม่ต้องพึ่งแล้ว นะก็ทดลองดูแล้วกันนะไม่ว่าอะไรกันนะ